โอ้ยพี่มินกินอะไรอ่ะ เอ้ยอาเขตนะไม่สวนเลย
ไม่สวนเลย หาสลีคือทันสมัยค่ะแต่ว่า ป้าโถ สนับนี่เราสนับเขา กันลมใช่ไหมคะ ไปเดินให้ดูสิพอดีวันนี้มีดูเลย ใส่ แค่แบบนี้ดูสิแต่ว่าต้องระวังนะคะ ไปลองดูสิ ไปดูสิ
แม่ย่าห้ามเมานะ
ย่าไม่ได้กินแต่เรากินเนื้อย่าง แก้วคนอื่นไม่ใช่แก้วย่าลูก
แก้วอาเขตเอง เอาอาเขตก็ชวนอยู่นี่ไง หนูจะใส่รองเท้านี้ขึ้นเหรอ
โอ๊ย หลานใส่ของหลานได้ ตีนย่าไม่ใช่ใหญ่น้อยๆนะ
ขาแบบนี้ ขาแบบนี้ ไปแล้ว
เห็นไหมที่เขาซ้อมกันอ่ะ มันจะวิ่งเร็วๆ
แบบนี้ไหม
ไปหายาแตก
ว่าใช่ สุด ชาลีนี่แหม่เล่น อารมณ์ปินบ่ปีนท้องปังงางติ ไอ้อุ้มแต่ว่าเขาไม่ใช่อันนี้อันที่ มันเป็นกระดานเขาเรียกอะไรไม่รู้
เจตสกี
เออ นั่นแหละ เฮ้ย อุ้มปิ้นเข้าไปเล่นข้างบ้านเราถนนแล้วกัน โอ้ย ตกใจเลย ตกใจ
กำลังจะลองใส่ของหลาน